ให้เสียงนรกโดยพริกไทยดำสตูดิโอ
เฮ้ย baby
ครับ
ฉันรู้สึกไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงเลยอะ รู้สึกกระสับกระส่ายยังไงก็ไม่รู้
เออ แล้วคุณจะให้ผมช่วยยังไงดีล่ะ
ช่วยหาเข็มมาให้ฉันทีสิ
โอ้ แล้วก็ไม่บอกตั้งแต่ทีแรกนะจ๊ะ อ๋อ
อ้า
เฮ้ ผมรู้สึกว่าผมหลับไปหลายวันยังไงก็ไม่รู้สิ
ใช่
คุณไปเล่นว่าวเป็นเพื่อนผมหน่อยได้ไหม
เฮ้ย baby
เย่
ฉันรู้สึกว่าฉัน
อืม
อยากโดนเข็มอีกสักทีอะคุณ
อ้อ
เอ๊ะ ฉันรู้สึกว่าฉันเห็นดาวเต็มท้องฟ้าเลยอะคุณ เอ๊ะ
หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part ต่อไปสำหรับวันนี้ยูฮูไปแล้วอีอี bye bye จุ๊บจุ๊บ